สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเฉาก๊วยเมนูคลายร้อนทำจากผงสำเร็จรูปติงฟง เมนูนี้บอกได้เลยว่าทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของผงเฉาก๊วยติ่งฟงค่ะ
ค่ะ
ขนาด สองร้อย กรัมนะคะ ส่วนวิธีทำนะคะ แล้วส่วนผสมนะคะ เขาก็จะบอกข้างซองอย่างละเอียดนะคะ จากนั้นเทใส่ชามผสมได้เลยค่ะ จากนั้นมาเตรียมส่วนของน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า สี่ร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จนละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ละลายดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะพักไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ในระหว่างนี้เราก็มาเตรียมต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่เฉาก๊วยที่เราผสมไว้นะคะ ค่อยๆเทค่อยๆผสมนะคะ แล้วหรี่ไฟเหลือไฟอ่อนสุดนะคะ คนไปในทิศทางเดียวกันค่ะ คนอย่าหยุดมือนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือดนะคะ ได้แบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นนำไปเทใส่ถาดนะคะ หรือภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ ที่ทนความร้อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพักไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นไว้ครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเฉาก๊วยแบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากๆ ในระหว่างนี้เราก็มาเตรียมทำน้ำเชื่อมกันต่อเลยค่ะ อัตราส่วนเท่าๆกันนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวง เคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะข้นได้ที่เลยค่ะ ได้ที่แล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ จากนั้นนำเฉาก๊วยมาหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการเลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบเป็นเส้นๆนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ จากนั้นนำเฉาก๊วยที่เราหั่นไว้นะคะ ผสมกับน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ค่ะ คนๆส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักเฉาก๊วยใส่ถ้วยตามชอบ ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลโอทึงนะคะ เพิ่มความหอมและก็ความหวานด้วยนะคะ คนๆให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ